สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโรนสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับนะพวกเจ้ามีเรื่องไร้สาระมากมายจริงๆซื่อหาวกล่าวอย่างเย็นชามดเขาสอนชาววีเซิงยืนอยู่ด้านข้างในใบหน้าเรียบเฉยพวกเขาไม่ได้กังวลแม้แต่น้อยซื่อหาวเคยฆ่าแม้กระทั่งผู้อมตะแท้จริงภายในเวลาไม่กี่ลมหายใจเท่านั้นการฆ่าผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดินั้นจะเป็นปัญหาด้วยหรือเฮ้เจ้าผู้น่าสงสารที่รู้จักที่ต่ำที่สูงเจ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยบรรลุเต่าได้เร็วก็จะแข็งแกร่งสุดในโลกหรือไงนั่นมันจะทำให้เจ้าตายเร็วขึ้นก็เท่านั้น อันเติ้งนั้นกล่าวอย่างเย็นชาสำหรับเราเจ้ายังเด็กเกินไปซื้ออยู่เยาะเย้ย ซื้อหาไม่ได้พูดอะไรแค่ดำเนินการลงมือโดยตรงมือสีทองขนาดใหญ่ของเขาตกลงมาจากท้องฟ้าพร้อมบทขยี้ทุกสิ่งอะไรทันใดนั้นรอยยิ้มของซื้ออยู่ก็หยุดนิ่งความมั่นใจของอันเติ้งก็หายไปบนใบหน้าเขาสั่นไหว ด้วยแสงสีแดงเข้มอารมณ์ของเขาแปรปรวนไม่สามารถนิ่งสงบได้บุคคลในตระกูลจ่าพัดเหล่านี้ตอบสนองทันทีต้องการหลบหนีเป็นเพราะพวกเขาสัมผัสได้ถึงความสั่นสะเทือนจากจิตวิญญาณของพวกเขาพวกเขารู้ดีว่าหากพวกเขาหนีไม่ทันพวกเขาตายอย่างแน่นอนพวกเขาหนีไปอย่างรวดเร็วแต่มือที่ใหญ่นั้นกลับเร็วยิ่งกว่ามันขยายใหญ่ขึ้น ครอบคลุม ทุกสิ่งในท้องฟ้า นี้ก่อนจะบดขยี้ศัตรูต่างมิติทุกคน เกือบในเวลาเดียวกัน บุคคลในตระกูลจักรพรรดิทั้งหมดถูกตบจนระเบิดกลายเป็นหมอกสีแดงเลือดแม้แต่วิญญาณดั้งเดิมก็ดับสูญไปพร้อมกัน ในขณะเดียวกันที่ด้านล่างกองทัพนับหมื่นคนถูกบดขยี้แทบจะทั้งหมดสิ้นในทีเดียวในเวลานี้พวกที่เหลืออยู่ต่างพยายามหนีให้เร็วที่สุดวิ่งสิ่งมีชีวิตสูงสุดอื่นๆที่รอดชีวิตพยายามหลบหนีด้วยความกลัวตายอย่างไรก็ตามมือใหญ่นั้นก็พุ่งผ่านท้องฟ้าราวกับปกคลุมโลกนี้ขวดฟ้าทั้งหมดศัตรูทุกคนจากต่างมิติล้วนถูกเขาดูดเข้ามาในมือของซื่อเหาก่อนที่มือข้างนั้นจะบดขยี้พวกเขาโดยตรงมีเพียงคำว่าตรงไปตรงมาเด็ดขาดจนถึงจุดที่โหดร้ายและไร้ความปราณีเท่านั้นถึงจะพอบรรยายสถานการณ์ตอนนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุด มือของซื่อหาวปกคลุมท้องฟ้าทำลายล้างทุกคนในท้ายสุดก็เหลือเพียงรอยประทับบางส่วนสามรอยเป็นของซื่ออยู่ฉีเซียวร่านเติ้งพูดมาพวกเจ้าข้ามเข้ามายังอาณาจักรนี้ได้อย่างไรใครจะข้ามมาอีกซื่อหาวตะโกนวิญญาณดั้งเดิมของคนพวกนี้ถูกทำลายไปแล้วที่เหลืออยู่ก็เพียงแค่รอยประทับวิญญาณที่แทบจะสูญสลายได้ตลอดเวลาเจ้าสำหรับผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิเหล่านี้ความหวังพวกเขากลายเป็นฝุ่นไปแล้ว คนที่แข็งแกร่งอย่างพวกเขาจบลงด้วยการโจมตีจากศัตรูเพียงครั้งเดียวคำพูดก่อนหน้าพวกเขาช่างน่าหัวเราะจริงๆพวกเขาถูกฆ่าด้วยฝ่ามือเดียวโดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ทันได้แสดงญาณวิเศษออกมาได้ซ้ำ ไม่ต้องถามแล้วเราอยู่ที่นี่เสียงเย็นและเยือกดังขึ้นจากด้านหน้าเมืองจักรพรรดิ สิ่งมีชีวิตอมตะยิ่งใหญ่ทั้งสามปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าซือหาในเวลาเพียงลมหายใจเดียว ฝ่ามือและนิ้วของซื่อหาวบดขยี้ลงมาที่รอยประทับวิญญาณของผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิพวกนั้นทันที ล่าถอยซื่อหาวกล่าวโดย ให้มดเขาสอนและเฉาวิเซิงถอยไปพวกเขาช่วยอะไรไม่ได้มากในสนามรบนี้ ในตอนนี้พลังอมตะเริ่มรวมกลายเป็นพายุบดขยี้ภูเขาและแม่น้ำในบริเวณรอบๆทำให้แม้แต่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็สั่นเล็กน้อยพลังแบบนั้นไม่ใช่สิ่งที่คนในอาณาจักรเต่ามนุษย์จะต้านทานได้ ซื่อหาวยกมือขึ้นลิ้วสายรุ้งศักดิ์สิทธิ์ก็บินออกไปด้านนอกมันแบกมดเขาสอนและเฉาวิเซิงออกไปจนพ้นสนามรบข้างหน้ามีแสงสลัวสามดวงล้อมรอบผู้เชี่ยวชาญผู้ยิ่งใหญ่สามคนนี้โดยแต่ละดวงล้วนมีรัศมีทิ้งให้ผู้อื่นต้องแสดงความคารวะพวกมันเป็นผู้ไม่ดับสูญซึ่งอาศัยอยู่มาเป็นระยะเวลาไม่รู้จบ คนตัวเล็กที่สุดซึ่งเป็นบุคคลที่มีความแก่ชราสุดเช่นกันชั้นของรัศมีอมตะปกคลุมร่างกายของพวกเขาป้องกันไม่ให้เกิดการกัดกร่อนด้วยผลกระทบของกาลเวลาพลังโลหิตของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่เคยเหือดแห้งยืนอยู่ที่จุดสูงสุดของชีวิตเสมอ รับและส่งแก่นแท้แห่งสวรรค์และปฐพีออกไป ในตอนนี้การแสดงออกของสิ่งมีชีวิตอมตะทั้งสามนั้นเต็มไปด้วยความจริงจัง พวกเขามีหน้าที่ปกป้องกองทัพที่เดินทางมาวันนี้แต่ท้ายสุดหลังจากรอสักครู่พวกเขามาสายเกินไปผู้คนทั้งหมดถูกฆ่าตายไปหมดแล้ว ห่วงเจ้าช่างดุร้ายจริงๆไม่แม้แต่จะกระพริบตาหลังจากฆ่าชีวิตผู้คนนับหมื่น ผู้ไม่ดับสูญคนหนึ่งกล่าวออกมาซื่อหาวเยาะเย้ยเป็นการตอบโต้ทำไมคนเหล่านี้ถึงมาที่นี่วันนี้ไม่ใช่เพื่อฆ่าพวกเขาทั้งหมดจบชีวิตผู้ฝึกตนทุกคนใน9 สอน 10พิภพ ไม่ใช่หรือในเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างตั้งตัวเป็นศัตรูกันแล้วมีเหตุผลอะไรที่จะต้องพูดจาให้มากความ เจ้ามีทักษะอยู่เล็กน้อยเจ้าสามารถสังหารผู้คนทั้งหมดได้ในครั้งเดียวบางทีเจ้าอาจซ่อนสิ่งประดิษฐ์ระดับเซียนไว้ก็ได้ ผู้ไม่ดับสูญคนหนึ่งรีตาลงพวกเขาพบว่ามันเข้าใจยากนิดหน่อยอยากรู้ว่าเขามีความลับแบบไหนกลัวว่าความประมาทเล็กน้อยจะทำให้พวกเขาล้มเหลวเช่นกันก็แค่มดแมลงมีอะไรต้องพูดมากขนาดนั้นฆ่ามัน ในบรรดาสิ่งมีชีวิตอมตะทั้งสามชายชราที่มีอายุเยอะสุดยิงพยองอย่างไม่น่าเชื่อเขาไม่ต้องการจะสนทนากับซือหาวในความเห็นเขาอีกสองคนระมัดระวังเกินไปแล้วถ้าอีกฝ่ายมีอาวุธระดับเต๋าอมตะแล้วยังไงหรือผู้ไม่ดับสูญทั้งสามอย่างพวกเขาต้องเสียชีวิตจากการโจมตีฝ่ายตรงข้าม ห่วงเป็นแค่ผู้สูงสุดต่อให้เขามีอาวุธเซียนก็ไม่สามารถชดเชยระดับชั้นของพลังได้ เหมือนเด็กคนหนึ่งที่มีมีดอยู่ในมือก็ไม่มีทางเนี่ยทำอันตรายต่อคนที่เป็นผู้ใหญ่ได้หนึ่งในนั้นดำเนินการมือของเขา กวาด ไปทิศทางของซื่อเหา ท่าทางนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นเพราะว่าดูหมิ่นอย่างยิ่ง ดูราวกับว่าเขา ต้องการตบหน้าคู่ต่อสู้ มีเพียงสิ่งมีชีวิตอมตะที่รุ่งโรจน์เท่านั้นที่กล้ากระทำการเช่นนี้เป็นเพราะเขาไร้ความกังวลต้องการจะทำให้คู่ต่อสู้อับอายขายหน้ามากสุดผู้เฒ่าผู้นี้ไม่มีเจตนาดีโดยธรรมชาติเขาต้องการใช้ประโยชน์จากความหนุ่มแน่นซือหาวมาเปิดเผยความโกรธเกรี้ยวออกมาและทำให้พวกเขามีโอกาสได้ประโยชน์ไปพร้อมกันด้วยขณะเดียวกันเขาระวังตัวเป็นอย่างมากเขาทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะที่สามารถเดินหน้าและถอยได้ตลอดเวลาจิตใจเขาสงบเมื่อเผชิญหน้ากับเด็กหนุ่มที่ค่อนข้างลึกลับคนนี้ ที่ขอบเขตปัจจุบันซือหาไม่ได้รับผลกระทบจากเกียรติและความอับอายขายหน้าอารมณ์เขาไม่ได้เผยเห็นความผันผวนแม้แต่เล็กน้อย เขาไม่มีสิ่งประดิษฐ์ขั้นเซียนในช่วงเวลาสำคัญนั้นนิ้วของเขาเหมือนดาบที่แทงออกเป็นปากการิบระยับแสงสีทองถูกยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าสิ่งมีชีวิตอมตะคนนี้ตกตะลึงอีกฝ่ายไม่มีอาวุธสังหารจริงๆแต่กลับกล้าเผชิญหน้ากับเขาโดยตรง หลังจากลังเลเล็กน้อยในท้ายสุดฝ่ามือของเขาดำเนินการต่อไปโดยไม่ปล่อยวิถี เพียงแต่ความเร็วของมันเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมายมหาศาล ในเวลานี้เองที่นิ้วของซือหาปลดปล่อยแสงสว่างที่แทรกซึมอยู่ภายในมันประสานเข้ากับปานกระเบียนยิ่งใหญ่นี่เป็นวิชาเซียนกระบี่ย่าขาที่ผสมผสานด้วยรัศมีพลังของใบมีดประหารเซียนในความว่างเปล่ากฎธรรมชาติของคู่เชี่ยวชาญทั้งสองได้ปะทะกันอย่างกระจัดกระจาย ออกสู่ด้านนอกรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อสิ่งที่สำคัญสุดคือมือคนทั้งสองได้สัมผัสกันแล้วฝ่ามือสิ่งมีชีวิตอมตะถูกฟันออกจากแขนโลหิตอมตะของเขาหลั่งไหลออกมาไม่หยุดสิ่งนี้ทำให้เขาตกใจจนหน้าถอดสีและรีบกระโดดถอยหลังออกไปให้ไกลมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เป็นไปได้ยังไงกันสิ่งมีชีวิตอมตะอย่างเขาถึงกับถูกตัดฝ่ามือออกจากแขนตายผู้ไม่ดับสูญคนนั้นปล่อยเสียงตะโกนกระจายโลหิตอมตะของตัวเองไปในทิศทางซือหาวพลังโลหิตขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นเหมือนแม่น้ำสายยาวพยายามบดขยี้ซือหาวที่อยู่ภายในเลือดของสิ่งมีชีวิตอมตะสามารถถูกขัดเกลาเป็นสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดการที่ผู้ฝึกตนในอาณาจักรเต่ามนุษย์จะสัมผัสเขาโดยตรงอาจทำให้วิญญาณของพวกเขาถูกทำลายไปได้เลยก็ได้อย่างไรก็ตามเขาถูกกำหนดให้ต้องผิดหวังแล้วนี่ไม่ใช่ภาพลวงตาพลังของอีกฝ่ายแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อสามารถต่อสู้กับเขาได้โดยตรงไม่เพียงพำเก็บซือหาวเปล่งเสียงตะโกนเบาๆโดยใช้ภาชนะหยกเก็บโลหิตอมตะของผู้ไม่ดับสูญคนนั้น ขอบคุณมากสำหรับยายอดเยี่ยมมันจะช่วยบำรุงร่างกายของลูกศิษย์ข้าให้สามารถกลายเป็นผู้สูงสุดได้ บังอาจใบหน้าสิ่งมีชีวิตอมตะจมลง วันนี้เขารู้ว่าเขาเจอคนประหลาดที่ไม่สามารถประเมินด้วยเหตุผลปกติได้สิ่งมีชีวิตอมตะทั้งสามล้วนแสดงการตกใจเด็กคนนี้อายุเพียง 3,000 ปีเท่านั้นเขาเผชิญหน้าสิ่งมีชีวิตอมตะได้อย่างไรมันไม่สมเหตุสมผลไม่เคยมีผู้อมตะที่แท้จริงอายุต่ำกว่า10,000 ปีมาก่อนนี่มันน่ากลัวเกินไป ท้าทายการใช้เหตุผลปกติทั้งหมด จับเขาภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆสิ่งมีชีวิตอมตะทั้งสามได้ปลดปล่อยเจตนาฆ่าของพวกเขาออกมาอย่างถึงที่สุด ในครั้งนี้พวกเขาตั้งใจจะฆ่าซือหาวให้จงได้ หากให้เวลาเด็กคนนี้อีก มันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับดินแดนพวกเขา พวกเขาสัมผัสได้ถึงความรุนแรงของปัญหานี้ โชคดีที่คราวนี้พวกเขามาถึง9 สอน 10พิภพทันเวลา ไม่อย่างนั้น เด็กคนนี้อาจจะพังงาดขึ้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะ ที่แข็งแกร่งที่สุดกำจัดอัจฉริยะ มือเดียวปกคลุมท้องฟ้า ผู้ไม่ดับสูญคนหนึ่งตะโกนฝ่ามือทองแดง ที่มีกลิ่นอายแห่งกาลเวลาปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้า เศษเวลากระจัดกระจายออกมาเป็นละลอกขึ้นกฎธรรมชาติไหลลงมาเหมือนน้ำตก ปิดผนึกร่างกายซือหาวไว้ข้าซือหาวคำรามยาวในขั้นตอนนี้ ไม่มีทางที่เขาจะรั้งไว้ได้ ร่างกายเขาปะทุพลังศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั้งหมดออกมา พลังเซียนทั้งสี่เส้นที่อยู่ในร่างกายของเขา พุ่งออกมาจากกระหม่อมพร้อมกับทะยานเข้าสู่สวรรค์ ท้องฟ้าในสนามรบ ถูกเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานหน้าสยดสยองเป็นอย่างมาก ในช่วงเวลานั้น เขาใช้วิชาล้ำค่าหลายประเภทโดยใช้ทักษะหกสงสารวัฏเพื่อสนับสนุนวิชาเหล่านั้น ให้แสดงพลังที่เหนือกว่าระดับที่น่าจะเป็น ท้องฟ้าถล่มลงมาอย่างรุนแรงเกิดรอยแยกของมิติทุกหนทุกแห่ง การต่อสู้ระดับนี้นับเป็นความหายนะครั้งใหญ่ของสวรรค์และปฐพี มันทำให้ทุกชีวิตสั่นสะเทือนอย่างน้อยสุด ในแคว้นใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียง ผู้บ่มเพาะจากมรดกอันยิ่งใหญ่ต่างสั่นสะเทือนจิตวิญญาณพวกเขาราวกับถูกกดทับไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าภูมิภาคนี้เป็นดินแดนที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ คงจะเกิดหายนะสังหารหมู่ทั้งหมด พวกเขาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ดำเนินไปในอากาศ ลานทั้งสี่พันกันกลายเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ การเคลื่อนไหวของพวกเขาเร็วเกินไป การต่อสู้มาถึงจุดสูงสุดที่ใครพลาดจะต้องตายทันที ดวงตายิ่งใหญ่ระเบิดรอบตัวพวกเขาทีละคน เมื่อพวกมันเคลื่อนตัวพื้นที่บริเวณใกล้เคียงก็เกิดผลกระทบอันยิ่งใหญ่ขึ้น มีดวงดาวขนาดใหญ่มากมาย ถูกใช้เป็นอาวุธเพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้าม ทั้งสี่ต่างเคลื่อนไหวรวดเร็วราวสายฟ้าแสงหลากสีที่ส่องออกมาจากร่างกายของพวกเขา ทำให้ท้องฟ้าที่ดำมืดสดใสกลายเป็นสีทอง ในสุดเมื่อผู้เชี่ยวชาญผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมด แสดงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาออกมา พลังงานแก่นแท้ของดวงดาว มากมายถูกดูดเข้ามาเพื่อเสริมพลังให้กับพวกเขาไม่หยุด ฉากแบบนี้ทำให้ผู้คนใน9 สอน 10พิภพต้องตกตะลึง มรดกอันยิ่งใหญ่ต่างล้วนมีผู้เชี่ยวชาญมากมายที่แอบดูการต่อสู้ครั้งนี้ผ่านสิ่งประดิษฐ์พิเศษพวกเขาหนังศีรษะทั้งหมดของพวกเขาด้านชาการต่อสู้แบบนี้ทำให้แม้แต่ลมหายใจพวกเขาต้องหยุดลงไปชั่วขณะ นี่เป็นการต่อสู้ดุเดือดมาก ทั้งชีวิตและความตาย ยอมจำนนต่อเราซะก่อนอาณาจักรนี้จะถูกทำลายหากเจ้ายอมจำนนต่อเราจะติดตามไปพบบรรพบุรุษโบราณเหล่าจะแม่ตาไว้ชีวิตเจ้าหนึ่งในสิ่งมีชีวิตอมตะตะโกนเริ่มแนะนำให้เขามอบตัวอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งจนยอมจำนนและติดตามเราไปไม่เช่นนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่นี่จะถูกพวกเราทำลายไปทั้งหมด เจ้าหนูหากเจ้าไม่ยอมจำนนข้าจะลงมือสังหารลูกเมียพ่อแม่เจ้าให้สิ้นซากอีกคนขู่เมื่อสือหาวได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ดวงตาเขาเบิกกว้างสายตาเขาเย็นชาและคมขู่ หมอกอมตะสีขาวถูกปลดปล่อยออกมาจากปากและจมูกเขา การต่อสู้ครั้งใหญ่นั้นดุเดือดทุกคนต่างเข่นฆ่ากันจนแทบบ้าในเวลานี้ผู้ไม่ดับสูญคนหนึ่งกากโลหิตออกมาคำใหญ่ใบหน้าเขาซีดเผือกเขามองเข้าไปในความว่างเปล่าและกล่าวว่าข้าเกลียดชังโรคนี้มันทำให้ข้าไม่สามารถฟื้นตัวได้ โรคนี้ช่างน่ากลัวยิ่งหนักเมื่อบุคคลภายนอกบุกเข้ามาและปลดปล่อยพลังในระดับเต๋าอมตะที่แท้จริงพวกเขาจะรับผลกระทบจากฟันเฟืองของยุคที่ไร้การบ่มเพาะนี่เป็นมาตรการป้องกันตนเองประเภทหนึ่งของโรคนี้เพื่อต้านทานการกัดกร่อนของโรคภายนอกก่อนหน้านี้สิ่งมีชีวิตอมตะที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามได้ผนึกร่างที่แท้จริงของพวกเขาไว้แต่เมื่อเผชิญหน้ากับซือหาพวกเขาจำเป็นต้องปลดปล่อยพลังตัวเองออกมาไม่เช่นนั้นพวกเขาจะตายอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตาม การ ปลดผนึกพลังของตัวเองนั้นทำให้คมมีดของสวรรค์พุ่งลงมาตัดทอนพลังการฟื้นฟูชีวิตของพวกเขา ซือหาวไปเสียงคำรามออกมาเสียงคำรามนั้นโหยหวนยิ่งกว่าเทพปีศาจเส้นผมเขายุ่งเหยิงดวงตาคมราวกับสายฟ้าเย็นและเยือกเขาตั้งรับการโจมตีของสิ่งมีชีวิตอมตะทั้งสามอย่างแข็งขันเพื่อลงมือสังหารใครบางคนไปก่อนบุคคลนี้ข่มขู่โดยประสงค์จะทำร้ายลูก และคนที่เขารักสิ่งนี้มันกระทบกับขีดจำกัด ของเขาแล้วนั่นเป็นเหตุผลที่คนพวกนี้ต้องชดใช้เรื่อยๆเขาต้องการฆ่าสิ่งมีชีวิตอมตะทั้งสามนี้ทันทีในความเป็นจริงเขามีความมั่นใจว่าเขามีความสามารถนี้และไม่มีความกังวลแม้แต่น้อย อาณาจักรทั้งห้าภายในร่างกายของเขาฉายแสงในเวลาเดียวกันยานวิเศษทุกประเภทที่อยู่ในร่างกายเขาระเบิดออกมาพร้อมกับโจมตีไปข้างหน้า การโจมตีของซือหาวนั้นทรงพลังมากเกินกว่าจะเปรียบเทียบแขนของเขางอกขึ้นมา เป็น8ข้างพร้อมกับลงมือโจมตีเข้าใส่สิ่งมีชีวิตอมตะทั้งสามพร้อมกัน การต่อสู้หยุดลงชั่วขณะแน่นอนว่าสิ่งที่น่ากลัวสุดคือมีรูเลือดปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วของสิ่งมีชีวิตอมตะคนนั้นเขาถูกโจมตีด้วยวิชากระบี่หญ้าคาเข้าไปเต็มๆหน้าผาก ร่างของหงเพลิงที่แท้จริงบินขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมบดขยี้ร่างกายสิ่งมีชีวิตอมตะตัวนั้นให้ดับดิ้น บุคคลผู้นั้นร่างกายระเบิดออกจากกันแม้แต่เศษเสี้ยวของวิญญาณดั้งเดิมยังไม่สามารถทิ้งไว้ได้ มันจะเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงสิ่งมีชีวิตอมตะอีกสองคนไม่สามารถช่วยชีวิตเขาได้ทันเวลา พวกเขาตกตะลึงอย่างไม่น่าเชื่อพบว่าเป็นการยากที่จะยอมรับความเป็นจริง ซือหาวดุร้ายเกินกว่าจะเปรียบเทียบในเวลานี้เขามุ่งหน้าเข้าหาสิ่งมีชีวิตอมตะอีกคน เขาไม่สนใจว่าคนที่อยู่ข้างหลังเขาเพราะในเวลานี้เขาใช้วังทองแดงครอบใส่ร่างกายตัวเองพร้อมกับไล่ตามสิ่งมีชีวิตอมตะตัวนั้นไปอย่างรวดเร็วภายใต้การต่อสู้ที่ดูเดือดสิ่งมีชีวิตอมตะตัวที่สองถูกหมัดซือหาบทขยี้ศีรษะจนแตกละเอียดกลายเป็นอีกหนึ่งในผู้ไม่ดับสูญที่ต้องร่วงหล่นลงไปในระหว่างการบุกรุกก้าวสอนสิบพิภพเจ้ามาถึงระดับนี้แล้วจริงๆดวงตาสิ่งมีชีวิตอมตะตัวที่สามกลายเป็นสีแดงตอนนี้สายเกินไปแล้วไม่ว่าจะพูดอะไรเขาไม่ทางหนีได้เพราะตอนนี้ตัวเขาเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นเขาทำได้เพียงแค่ต่อสู้จนตาย ซือหาวชี้นิ้วออกมาด้วยท่าทางง่ายๆกิ่งหลิวสีทองซึ่งดูเหมือนสายโซ่ศักดิ์สิทธิ์ก็เจาะทะลุกะโหลกศีรษะ ทำลายวิญญาณดั้งเดิมของสิ่งมีชีวิตอมตะตัวที่สามทันที ดังนั้นสิ่งมีชีวิตอมตะทั้งสามจึงตายไปอย่างสมบูรณ์ในจักรวาลมีดาวกระจัดกระจายอยู่ทุกคนทุกแห่งเป็นฉากรกร้างที่งดงามอย่างยิ่งนอกเหนือจากนี้ยังแต่งแต้มด้วยโลหิตอมตะของผู้ไม่ดับสูญทั้งสามทำให้เกิดความน่าสยดสยองไปพร้อมกัน ไกลออกไปอีกมีร่างสิ่งมีชีวิตอมตะสามตัวบางตัวระเบิดเป็นจุนบางตัวยังมีศพอยู่ ทันใดนั้นจักรวาลที่มืดครึ้มและเย็นและเยือกก็มีเสียงดังก้องขึ้นดาวบางดาวยังคงถูกเผาไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านจากนั้นเลือดและกระดูกสิ่งมีชีวิตอมตะทั้งสามที่ส่องประกายทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นเปลวไฟแผดเผาสถานที่แห่งนั้นอย่างรุนแรงสิ่งมีชีวิตนี้เป็นฉากที่ไม่ปกติที่เกิดขึ้นหลังจากการตายของสิ่งมีชีวิตอมตะมันน่ากลัวอย่างถึงที่สุดไม่มีน้ำตาจากสวรรค์ไม่มีแสงศักดิ์สิทธิ์หรือน้ำพุที่ปรากฏขึ้นจากปฐพีมีเพียงการทำลายล้างอย่างสมบูรณ์หลังจากสิ่งมีชีวิตอมตะพวกเขา จะกลับไปรวมกันกับเต๋าอันยิ่งใหญ่กลายเป็น ส่วนหนึ่งของ กฎแห่งจักรวาลซือหาวรีบดำเนินการโดยใช้ภาชนะหยกดูดซับโลหิตอมตะที่ลอยอยู่ยิ่งกว่านั้นยังกันให้เป็นของเหลวยาทันทีนี่มันยาวิเศษอมตะสิ่งมีชีวิตทั้งหมดมีจิตวิญญาณไม่เพียงแต่พืชเท่านั้นที่จะกลายเป็นยาแม้แต่สิ่งมีชีวิตอื่นรวมไปถึงพวกที่มีร่างกายมนุษย์ก็สามารถเปลี่ยนเป็นยาได้ โดยเฉพาะพวกที่มีร่างกายเป็นมนุษย์ยิ่งจะสามารถทำให้เป็นยาชั้นยอด แม้ว่าซือหาจะลงมืออย่างรวดเร็วแต่ยังมีโลหิตอมตะอีกครึ่งหนึ่งที่ระเบิดออกเลือดย้อมท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวเป็นสีแดงปล่อยแสงที่แผดเผาออกมาอย่างดุเดือดก่อนจะกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์และปฐพีสิ่งมีชีวิตอมตะที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามถูกทำลายหลอมรวมเข้ากับเต๋าอย่างสมบูรณ์ร่างกายและเศษเสี้ยว ของวิญญาณพวกเขาถูกดูดซับด้วยกฎแห่งสวรรค์และปฐพี การต่อสู้ครั้งนี้จบลงแล้วทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกตะลึงอย่างถึงที่สุด ไม่ต้องกล่าวถึงผู้ปกครองของเก้าสันสิพิภพเลย แม้แต่สิ่งมีชีวิตอมตะที่อยู่ในดินแดนปิดผนึกก็ยังหรี่ตาจ้องมองเข้าไปในจักรวาลสีหน้าพวกเขาจริงจังเป็นอย่างมากความสำเร็จในการต่อสู้ครั้งนี้รุ่งโรจน์เกินไปสิ่งนี้ทำให้หลายคนรู้สึกกลัวสิ่งมีชีวิตในดินแดนปิดผนึกทั้งหมดสั่นสะท้านจากภายในห่วงฝึกฝนมากี่ปีพวกเขาพบว่าสิ่งนี้ยากที่ยอมรับเพราะมันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเกินไปซือหาวเดินทางอย่างรวดเร็วอาจกล่าวได้ว่าเขาไม่มีเวลาให้เสียแล้วเขาต้องรีบไปยังจักรวาลอื่นและเข้าสู่ดินแดนแห่งความมืดเพื่อทำการสังหารดอกบัวสีดำนั้นอีกครั้งตอนนี้เจตจำนงของเขาถูกบังคับให้ออกไปปราบปรามรอบทิศแต่ก็ไม่ได้ผลมากนักเมื่อใดก็ตามที่ดอกบัวปีศาจถูกตัดลงมันจะงอกใหม่เสมอดอกบัวสีดำนี้ช่างน่ากลัวอย่างยิ่งมีลักษณะของเต่าอมตะมันดูดซับพลังแห่งความโกลาหลที่มาจากกำแพงของปฐมแห่งความโกลาหลและปรับแต่งตัวเองให้มีความว่างเปล่า ในเวลาเดียวกันรากของมันขยายใหญ่ขึ้นและเกาะกินดวงดาวมากมายที่อยู่ในระบบนี้ทำให้พลังชีวิตมากมายมหาศาลของมันยากจะถูกดับลงรากหลักของมันอยู่ในอาณาจักรอื่นมีเพียงส่วนหนึ่งของมันถูกหยั่งรากในอาณาจักรนี้นั่นคือเหตุผลที่เราไม่สามารถฆ่ามันได้การแสดงออกมู่ชิงนั้นจริงจังในขณะเขารายงานกับซือหาวซึ่งมีความรอบรู้และประสบการณ์มากกว่าซือหาวขมวดคิ้วเปิดใช้ยานวิเศษอันล้ำค่าเพื่อกระจายออกไปทุกทิศทางแม้ว่าเขาจะสามารถทำลายดอกบัวพวกนั้นได้แต่ก็ไม่อาจตัดต้นตอของปัญหาได้ พวกเจ้าทุกคนถอยออกไปซือหาวกล่าวเขานึกถึงเปลวไฟในตัวเขามันคือเปลวไฟโบราณลึกลับที่สร้างมาจากสัญลักษณ์เต่าอันยิ่งใหญ่ซึ่งได้มาจากบริเวณใกล้กับมังกร9ตัวที่รากโลงศพมันถูกซ่อนอยู่ในร่างกายเขาเสมอโดยปกติแล้วจะไม่แสดงปฏิกิริยาใดออกมาแต่เมื่อทักษะเต่าของเขาเพิ่มขึ้นในช่วงที่เดินทางไปในยุคจักรพรรดิล่วงหล่นในหลายปีที่ผ่านมานั้นเขาได้ตรวจสอบธรรมชาติของเปลวไฟนี้ซึ่งบางครั้งสามารถเคลื่อนย้ายมันได้วันนี้เขาอยากลองทำดูโชคดีที่เขาทำสำเร็จก่อนไฟขนาดเท่ากำปั้นปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา มันนุ่มนวลและอ่อนโยนอย่างยิ่งมีกลิ่นอายที่สงบสุขอย่างไม่น่าเชื่อ มันไม่ใช่แสงที่ลุกเป็นไฟแต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากสัญลักษณ์โบราณทุกประเภท ไป ซือหาวนั้นตะโกนเบาๆลูกไฟขนาดเท่ากำปั้นพุ่งออกไปสัมผัสกับดอกบัวปีศาจดอกนั้น ตอนแรกมันยังคงสงบแต่ครู่ต่อมาเมื่อเปลวไฟโบราณลึกลับนี้เคลื่อนตัวตามรากของดอกบัวไปทันใดสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีสัญลักษณ์สั่นไหวโดยรากที่เกิดจากดอกบัวปีศาจราวกับดวงอาทิตย์จะระเบิดแสงที่ลุกโชติช่วงพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเผารากของดอกบัวปีศาจทั้งหมดอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าในอดีตมันสลักเพียงสัญลักษณ์เต่ายิ่งใหญ่แต่ตอนนี้มันกลับเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเองด้วยความตื่นเต้นในขณะเดียวกันซือหาวก็เคลื่อนไหวเพื่อดูดซับสัญลักษณ์เต่าศักดิ์สิทธิ์ที่หลุดลอกออกมาจากการเผาผลาญของเปลวไฟ ดอกบัวอสูรสีดำมหึมาถูกจุดไฟกลายเป็นคบเพลิงขนาดมหึมาที่เผาผลาญโชกช่วงส่องสว่างไปทั่วจักรวาลมันลอยอยู่ในความว่างเปล่ารากบางส่วนกระจายอยู่บนท้องฟ้าบางส่วนอย่างรากในความว่างเปล่าเดิมทีมันเป็นความน่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ อย่างไรก็ตามบัดนี้กลับประสบกับภัยพิบัติถูกทำลายอย่างรุนแรงที่สุด จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ที่มันสร้างขึ้น นั้นเริ่มริบหรี่ลงทุกสิ่งทุกอย่างของมัน ถูกล้อมรอบด้วยเปลวไฟ ลึกลับดอกบัวปีศาจขนาดมหึมาถูกทำลายเป็นก้อนไฟที่ไหลตามรากของมัน แท้จริงแล้วมันลุกไหม้ไปข้ามอาณาจักรไปด้วยซ้ำแสงทรงกลมนั้นหายไปชั่วขณะในเวลานี้มันข้ามไปยังดินแดน อื่นเพื่อสังหารดอกบัวสีดำให้สิ้นซากหลังจากผ่านไปเกือบครึ่งวันในที่สุดมันก็กลับมา ดอกบัวปีศาจกลายเป็นเถ้าถ่านก่อนจะสูญสลายหายไปนี่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองอาณาจักรมันถูกส่งมาเพื่อเป็นประตูให้สิ่งมีชีวิตแห่งความมืดเข้ามาอีกครั้งแต่ในเวลานี้มันถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงไปแล้วหลังจากนั้นไม่นานซือหามุ่งหน้าไปยังแดนรกร้างเพื่อปิดผนึกหนทางที่ศัตรูต่างมิติใช้ข้ามมาอีกครั้งเขานำแท่นบูชานั้นกลับมาเพื่อศึกษาวิธีการของศัตรูให้ถ่องแท้ เหตุผลที่ซือหาไม่ทำลายมันเป็นเพราะเขายังมีบางสิ่งที่ครอบงำจิตใจเขาอยู่เขารอเพียงตัวเองบรรลุความเป็นอมตะและจะบุกไปสังหารสิ่งมีชีวิตอมตะทั้งหมดและช่วยใครบางคนกลับมาเพียงแต่ยังไม่ถึงเวลาเขายังมีความแข็งแกร่งไม่เพียงพอ ในวันนั้นซือหาวกลับมาที่ราชสำนักพร้อมกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในช่วงเวลาเดียวกันทุกเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในโลกล้วนส่งของขวัญแสดงความยินดีให้กับชัยชนะของเขาความสามารถที่ซือหาวแสดงออกมานั้นเขย่าขวัญทุกคนที่อยู่ในโลกนี้แน่นอนคนเหล่านี้ไม่ได้รู้สึกกลัวแต่ในจิตใจพวกเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมซือหาวเป็นราชาสวรรค์ของดินแดนนี้ดังนั้นการต่อสู้เขาไม่ใช่เพื่อความสามารถตัวเองแต่เพื่อปกป้องทุกคนชื่อควงดังกึกก้องไปทั่วโลกอีกครั้งแม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าเขาแข็งแกร่งมากแต่ในอดีตไม่มีใครสังเกตได้โดยตรงแต่ในวันนี้เขาสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตอมตะจากต่างมิติได้จริงทุกคนถึงรู้ว่าความแข็งแกร่งเขาสามารถปกป้องทุกคนไว้ได้อย่างแน่นอนเขาไม่มีใครเทียบได้อย่างแท้จริงภายใต้ท้องฟ้านี้อย่างน้อยสุดพวกเขาเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตอมตะทุกคนก็ไม่มีใครเทียบควงได้ด้วยความแข็งแกร่งระดับนี้ทำให้เขาสามารถปกป้องก้าวสวรรค์สิบพิภพได้อย่างมั่นคงโดยไม่มีใครกล้าเสนอหน้ามาท้าทายอีกแล้ว ในเวลานี้ราชสำนักอมตะกลายเป็นที่แสวงบุญของผู้บ่มเพาะทั่วโลกสิ่งมีชีวิตที่น่าตกใจสุดคือมีผู้ฝึกฝนที่มีความศรัทธาต่อข่วงอย่างยิ่งพวกเขาคุกเข่าอยู่นอกราชสำนักและปฏิเสธจะออกไปจนกว่าจะได้ชื่นชมรัศมีของซื่อเหาราชสำนักได้รวบรวมผู้มีพรสวรรค์โดดเด่นมากมายมาเป็นสาวกนับว่าราชสำนักมีแต่จะแข็งแกร่งขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกันเพราะว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาย่อมถูกใช้ออกมาเพื่อปกป้องพวกเรา แต่ถึงพวกเขาจะพูดอย่างนั้น พวกเขายังมีความกังวลเช่นกัน ขนาดเฝ้าดูราชสำนักรุ่งเรือง พวกเขากลัวว่าโลกทั้งใบนี้จะอยู่ภายใต้การปกครองของราชสำนัก อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ภายใต้ท้องฟ้าที่ทอดยาวไปถึงทะเลทั้งสี่ทิศ มรดกอื่นอาจเป็นเพียงหยดน้ำในมหาสมุทรไม่มีคุณค่าใดๆอีกเลย โอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบครับ